วันนี้เรามาแพ็คของกันนะคะทุกคน ตอนนี้ร้านปุ้นก็ได้เปลี่ยนการแพ็คแบบใหม่แล้วนะคะ คือจะบอกว่าน่ารักกว่าเดิมมากๆ คือแพ็คออกแนวของขวัญจริงๆเลย ลูกค้าได้รับของไปเนี่ยเซอร์ไพรส์แน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ก็จะเป็นออเดอร์ที่ลูกค้าเครดิตผ่านกันอีกแล้วนะคะ รุ่นนี้ก็จะเป็นตัว iPhone สิบเอ็ด สีม่วงนะคะ ทุกคนสวยมากๆ การแพ็ครอบนี้ก็เพิ่มต้นทุนขึ้นไปอีกนะคะ แต่ว่าร้านปุ้นไม่เกี่ยงเลย อยากให้ลูกค้าได้รับของไปแล้วประทับใจ อย่างที่ว่าเสียเงินไม่ว่าแต่เสียหน้าไม่ได้ ห่อกระดาษขาวบางแล้วต่อด้วยการผูกเชือกเป็นโบ แต่ว่ารอบนี้แอบตัดเชือกสั้นไปนิดนึง แต่ก็น่ารักปุกปิกอยู่ ห่อเสร็จก็ใส่ลงกล่องเลย แล้วก็ของแถมรอบนี้มาเป็นรถเข็นเลยนะคะ น่ารักมากๆ ของแถมก็ให้แน่นๆกันเหมือนเดิม ปิดกล่องแล้วก็เตรียมจะส่งให้ลูกค้าได้เลย หวังว่าลูกค้าได้รับของไปแล้วจะแฮปปี้นะคะ ทางร้านตั้งใจแพ็คให้สุดฝีมือเลยนะ
Morning นะคะ วันนี้มาแพ็คของส่งให้ดูกันอีกแล้วนะคะ พรีเมียมมาก ๆ เลยวันนี้ลูกค้าเครดิตผ่านน้อง iPhone สิบสอง Pro Max นะคะ คือยอดเหลือ สองหมื่น กว่า ฟังไม่ผิดค่ะ ยอดเหลือ สองหมื่น กว่าบาทจริง ๆ ได้ของไปใช้ก่อนที่จะผ่อนหมดเลย ผ่อนง่ายผ่อนชิลไม่ใช้บัตรเครดิต มีจริง ๆ นะคะ คือใช้แค่บัตรประชาชนเลย อันนี้คือได้ของไปใช้ก่อนจุกๆเลยนะคะ สินค้าประกันศูนย์ไทยประกันเต็ม หนึ่ง ปีเลย พร้อมของแถมจุใจเรียกได้ว่าไม่เต็มกล่อง ก็ไม่หยุดแถมจริง ๆ นะคะ คือแบบอัดแน่นมากๆ ร้านพี่นุชจดทะเบียนพาณิชย์ถูกต้องตามกฎหมายไม่ต้องกลัวว่าจะหนีจะโกงกันเลย สามารถเข้ามาสอดส่องดูรีวิวก่อนได้เลยนะคะ ส่งให้อินก่อนที่จะเปิดผ่อนนะคะ สินค้าราคาก็คือดื้อมากๆเลยนะคะ แบบนี้คือรอช้าไม่ไหวแล้วนะ ทุกกล่องคือมีของแถมนะคะ พร้อมส่งเต้าน้องความใส่ใจไปให้คุณลูกค้านะคะ
มาแพ็คของกันค่ะทุกคน ออเดอร์นี้นะคะจะเป็นของลูกค้าผ่อนไปใช้ไปผ่อนคู่ สอง เครื่องไปเลยจุกๆค่ะ เป็น iPhone สิบสาม Pro Max ทั้ง สอง เครื่องเลยนะคะ บอกเลยว่าปังไม่ไหว ได้ของไปใช้ก่อนแบบไม่ต้องใช้เงินก้อนคือดีมาก อ่ะปังไปอีกหนึ่งกลุ่ม อยากได้ของไปใช้ก่อนแบบนี้อย่าลืมตามมาผ่อนกันนะคะ บับเบิ้ลห่อให้แน่นกันกระแทกสองชั้นไปเลย มั่นใจสบายใจหายห่วงถึงแม้ว่า กล่องจะยับเยินแค่ไหนแต่ข้างในปลอดภัยแน่นอนค่ะ อะแดปเตอร์หูฟังอ้อมแถมให้ฟรีเลยสำหรับลูกค้าผ่อน ศูนย์ไม่แถมแต่เราแถมให้นะคะ เคสอะแดปเตอร์เคสโทรศัพท์ที่ตั้งโทรศัพท์ ของแถมแบบว่าล้นกล่องอะครับน้องๆ ใดๆก็คือไม่ต้องไปหาซื้ออะไรเพิ่มเลย ได้กล่องนี้ไปคือครบจบพร้อมใช้งาน ปิดท้ายด้วยถุงช็อปพิเศษสำหรับออเดอร์ที่ผ่อนคู่แบบนี้เลยนะคะ อยากเครดิตผ่านได้เครื่องไปใช้แพ็คคู่แบบนี้ ไปค่ะชวนเพื่อนชวนพี่ชวนน้องชวนหวานใจมาผ่อนได้เลย
มาแล้วค่ะ วันนี้มาแพ็คเป็น iPad Air สี่ ของลูกค้าเครดิตผ่านกันค่ะ ยุคเรียนออนไลน์แบบนี้ของมันต้องมีนะ ขอ bubble กันก่อนเลยครับ ลูกค้ายอดเหลือหลักหมื่นก็ได้ของไปใช้แล้ว ผ่อนง่ายได้ของไว ไม่จำกัดอายุด้วยนะ ยีนก็จะแถมที่ตั้งโทรศัพท์ หูฟังไร้สาย เคสของแถมต่างๆ ของแถมรอบนี้ปาไปพันบวกเลยค่ะ ผ่อนง่ายได้ของไว อย่าลืมมาผ่อนกันเยอะๆนะคะ
언젠간 이 눈물이 멈추길, 언젠간 이 어둠이 걷히고 따스한 햇살이 이 눈물을 말려주길. 기다리면 언젠가 오겠지. 밤이 길어도 해는 뜨듯이 아픈 내 가슴도 언젠간 다 낫겠지. 매번 마주칠 때마다 네가 웃어줄 때마다 조금씩
ยุคที่หลายๆคนอยู่บ้านเรียนออนไลน์นะคะ ทุกคนไม่มีไม่ได้จริงๆใครที่ชอบเครื่องใหญ่ๆ หน้าจอใหญ่ๆ สายพาสเทลห้ามพลาดเด็ดขาด ต้องยกให้เจ้าตัว iPad Air สี่ เลยค่ะทุกคน ลูกค้ามาผ่อนคู่นะคะ ทุกคนใช้เรียนใช้ทำงานคือได้หมดเลยนะ แนะนำเลยนะคะสำหรับใครที่ไม่มีเงินก้อนวางดาวน์หรือว่าซื้อสดมาผ่อนไปใช้ไปได้เลยนะคะ พูดมากไปแล้วมาทัวร์ของแถมกันดีกว่าค่ะทุกคน ของแถมคือแน่นกรุบนะคะ มีทั้งเคสคีย์บอร์ดเสื้อ สายชาร์จขาตั้ง iPad แก้วน้ำ แล้วก็อีก สามสี่ อย่างในนั้นนะคะ ไม่มีเงินก้อนก็ผ่อนได้ค่ะ
เดี๋ยวนี้แม่ค้าออนไลน์เขาแข่งกันใส่ของแถมจ้า ไม่ว่าสินค้าจะแพงหรือถูก ของแถมต้องแน่นไว้ก่อนจ้ะ ใส่ไปเลยใส่แบบไม่มียั้ง ใส่ไปให้เต็มกล่องไปเลยจ้ะ เหมือนอีฉันรู้ตัวอีกทีก็หลงรักอาชีพนี้ไปแล้วค่ะ ตอนที่จับของใส่ลงกล่อง ในใจก็คิดตลอดว่าลูกค้าจะชอบไหม จะ love ไหม
언젠간 이 눈물이 멈추길, 언젠간 이 어둠이 걷히고 따스한 햇살이 이 눈물을 말려주길. 기다리면 언젠가 오겠지. 밤이 길어도 해는 뜨듯이 아픈 내 가슴도 언젠간 다
วันนี้โนพามาแพ็คของให้ลูกค้าผ่อน iPad Air สี่ กันค่ะทุกคน ทุกวันนี้ iPad ร้านโนก็คือยังขายดีทะลุกราฟอย่างเดิมเลยนะคะ ขนาดโรงเรียนทยอยเริ่มเปิด onsite แล้วก็ยังมีคนใช้ iPad กันค่อนข้างมากเลยค่ะ เวลาลูกค้าขอคำแนะนำว่าจะผ่อนโทรศัพท์หรือว่า iPad ดี ลูกค้าทุกคนที่เคยทักมาถามเขานะคะ เขาจะบอกเสมอเลยว่าถ้าโทรศัพท์ยังไม่พังจริงๆ พุ่งไป iPad เลยค่ะลูกค้าขา เพราะมันสะดวกสบายมากๆทั้งการเรียนทั้งการทำงานเลยค่ะ เอาต่อยอดอะไรได้หลาย ๆ อย่างเลยค่ะ รับรองเลยว่าทำงานต่าง ๆ เนี่ยมีคุณภาพเพิ่มมากขึ้นแน่นอนเรียกง่าย ๆ ก็คือของมันต้องมีอ่ะ คือมันดีมากอ่ะสำหรับเขาก็คือชีวิตขาด iPad ไม่ได้เลยกับการทำงาน อืมขอมาขายของหน่อยนะคะสำหรับน้อง ๆ หนู ๆ พี่ ๆ คนไหนหรือผู้ปกครองคนไหนเนี่ยที่อยากได้ iPad ซื้อให้ลูกให้หลานร้านเขานะคะ ก็คือมีให้ทั้งซื้อสดแล้วก็ทั้งผ่อนเลย อย่างลูกค้าคนนี้นะคะ ก็เลือกเป็นผ่อนรับของเริ่มต้นที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ ส่งยอดดีก็ได้ของไปใช้ไวๆแบบนี้เลยค่ะร้านพิจารณาจบลงที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ ลูกค้าทุกคนได้ของก่อนถึงราคาซื้อสดแน่นอน และตอนนี้ก็ยังมีโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าที่จะเปิดผ่อนใหม่ลดค่าเครื่องสูงสุดอีก หนึ่งพัน บาทด้วยนะ รีวิวก็คือมีให้
ตอนนี้เจ้าเป็นจังใดหัวใจดวงนี้ยังคิดถึงคอยคิดถึงเจ้าในถึงอยู่ห่างไกลคนละฟ้า คอยคิดถึงเจ้าหูบอกทุกคำสัญญาที่เจ้าได้เคยให้ไว้แต่ตอนนี้ บ่เหมือนเดิม วันเวลาถึงมันจะผ่านมานานนาน แต่ใจเธอยังคำหนึ่งหาและต้องการ